สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้นะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยได้ชมอีกเช่นเคยณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างหรือเพชรมงคลสมงคลการช่างนะครับหรือแจ็คกี้ยิมนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยสมงคลการช่างอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้เจอทางด้าน เสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมหรือเด่นพิชิตแดนเซนจิวลี่หรือ ที บี เอ็ม ยิมนะครับนักชกจากอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดนเซนจิวลี่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน มงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับก็เป็นมวย ซ้ายนะครับวงในเหนียวแน่นปั้มตีไล่แขนเก่งและก็ ลัดกอดลัดฟัดเหวี่ยงดีแล้วก็เหลี่ยมเข่าดีไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับก็ไปชนะน็อก ฤทธา บี เอส มวยไทยในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสั่งปราบผกกเลียบล็อกสองนะครับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยปั้มในล็อกตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับต่อยสนุกนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อกฟีโน่ชอเกตวินาเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินในยกที่สามนะครับ และก็ไฟล่าสุดชนะน็อกเนื้อแสนชัยมวยไทยเจ้าลำโขงในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้าน มงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวครับไปดูคู่ที่สองในรายการกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงหรือสวนอาหารปีกไม้หรือโต๊ะจีนแม่ประยูนหรือปีกไม้ฟิตเนสแอนด์มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้นะครับจังหวัดสระบุรีอยู่กับเสียโรดเสียสวนอาหารปีกไม้นะครับวันนี้เจอทางด้านสั่งปราบผู้กำกับเลียบล็อกสองหรือสั่งปราบทอไก่เนตรหรือสั่งปราบนงรักกุ้งเผาหรือลูกพิชิตนงรักกุ้งเผานะครับเป็นนักชกจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสั่งปราบผู้กำกับเลียบล็อกสองนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสั่งปราบ พกกเลียบล็อกสองนะครับก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดหนักครับอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกครับปั้มตีเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสั่งปราบพกกเลียบล็อกสองนะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเลยนะครับ ไปชนะน็อกหลักหินสิทธิ์จาอุ้มในยกที่สองนะครับเมื่อที่ยี่สิบสี่มกราคมยี่สิบสี่มีนาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวย รังสิตนะครับและก็ชนะคะแนน เสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสั่งปราบพกกเลียบล็อกสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในบี เก่าเก๋าเกมและก็เป็นมวยที่ ต่อยหนักและก็อาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยลุมพินีและก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้ทางด้านโชคดีแม็กจันดีในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ แล้วก็เหลือเวทีครับเคลื่อนไหวแถบภูทรครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านน้องแชมป์ ลักกี้บันเทิงนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับชอบความเป็นมวยดีกว่าเก่าเก๋าเกมรู้วิธีเอาชนะนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชพิชัยนาวีอนามันหรือกอการุณนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยนาวีอนามันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนหรือวิรพลมวยไทยหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับนักชกจากอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับอยู่กับเสี่ยแชมป์สจารุวรรณนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้าน เดชพิชัยนาวีอนามันนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดครับเป็นมวยพันแกร่งฝีมือดีครบเครื่องและก็สาดแข้งต่อยหมัดหนัก และก็กล้าแลกกล้าสวนได้ลุ้นได้นับตลอดนะครับและก็เป็นน้องชายของเจ้าเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ในยกที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเดชพิชัยนาวีอันนามันกันบ้างนะครับสำหรับเดชพิชัยนาวีอันนามันนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงแล้วก็บู๊ดุดันครับแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธ นี่คือสไตล์การชกของด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดแพ้คะแนนขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับนอกนั้นก็เหลือเวทีมานานพอสมควรนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน เดชพิชัยนาวีอันนามันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนนะครับวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโคจสิทธิ์ท่าแสยาสันหรือหยกทองปิ่นสินชัยหรือพักยกหนึ่งหนึ่งแปดหรือสิทธิพนมทองหรือสอศรีวิชานะครับนักชกจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยท่าแสยาสัตว์อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดหรือลูกโป่งเกตหรือสอจอเล็กเมืองนนท์นะครับมวยจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนที่จังหวัดสระบุรีวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโคจสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นสาดแข้งรุนแรงขวางหน้าดันแทงและก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเมื่อที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดนะครับไล่คู่ชกประตักหินปากบางขาข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านโคจสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านโคจสิทธิ์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องขวางหน้าค้ำแทงบุดุดันเก่าเก๋าเกมเพิ่งกลับมาหายใจครับนี่คือสไตล์การชกของน่านโคจสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์นะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเพชรมาวินสิงห์มาวิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกเพชรมาวินสิงห์มาวินในยกที่สามเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านโคจสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับผมชอบ ความไวและก็ การยืนมวยและก็ยืนระยะมั่นคงครับฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกผมออกไปที่ทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ